สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับซินแสไฮสุขณิษา วันนี้จะดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ว่าชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรก็จะมุ่งมั่นนะคะ เป็นคนซื่อตรงนะคะ เป็นคนทำอะไรก็จะอยู่ในรูปแบบแบบแผนนะคะ การงานนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ การงานดีนะคะ โอกาสทางการงานเข้ามานะคะ ใครๆก็ชื่นชมในผลงานของคุณนะคะ มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องของการงานดีนะคะ เป็นที่รักของคนในที่ทำงานหรือลูกค้าด้วยนะคะ จะมีลูกค้ามาสนับสนุนนะคะ บางคนค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเยอะเลยนะคะ ชื่นชอบนะคะ แล้วก็ ในเรื่องใครที่เป็นลูกน้องบริวารนะคะ เจ้านายหรือหัวหน้านะคะ ก็รักใคร่สนับสนุนชื่นชมในผลงานของคุณนะคะ โอกาสทางการงานดีนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีเมถุนนะคะ การงานนะคะดีนะคะ ไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไร ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เดือนมิถุนายนเนี่ยระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือความขัดแย้งในคนในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ที่ต้องเจรจานะคะ พูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจกับคนในครอบครัวก็ให้ระวังด้วยนะคะ ระวังการทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันกับคนในครอบครัวด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนรักครอบครัวนะ เป็นคน ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีเมถุนก็ตั้งเป้าตั้งใจนะคะ บางคนอยากจะแต่งงาน บางคนอยากจะสร้างครอบครัวหรือวางเป้าหมายที่จะสร้างครอบครัวหรือทำอะไรเพื่อครอบครัวในสิ่งที่คิดไว้ตั้งใจไว้นะคะ ก็จะได้ทำตามความคิดนะคะ โปรเจกต์ต่างๆนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็มีโปรเจกต์ในหัวหลายอย่างนะคะ ที่จะทำเยอะแยะมากมายนะคะ ค่อยๆทำทีละอย่างนะ ก็จะสำเร็จไปทีละอย่างนะคะ อย่ารีบร้อนนะคะ บางทีเราตัดสินใจอะไรที่เร่งด่วนรีบร้อนเกินไป โดยไม่คิดละเอียดรอบคอบอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาหรือผิดพลาดได้ก็ให้ระวังด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุนค่ะ การงานที่ชาวราศีคิดที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานหรือริเริ่มทำธุรกิจ ใหม่หรือ ไปสมัครงานที่ใหม่นะคะก็ได้ทำในสิ่งที่คิดไว้ตั้งใจไว้ประสบผลสำเร็จดีในเรื่องของการงานนะคะหรืออยากจะริเริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนะคะหรือตั้งเป้าที่จะทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้ทำตามที่คิดไว้ตั้งใจไว้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะบางท่านนะคะก็ความรักก็สดใสอยากจะคิดวางแผนเรื่องของการแต่งงานก็มีโอกาสที่จะ วางแผนนะคะประสบผลสำเร็จได้ดีนะคะคิดไว้เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานหรือบางคนก็อาจจะได้เจอเนื้อคู่นะคะในเรื่องของความรักนะคะหรือความรักในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สดใสดีความรักสดใสนะคะบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ได้แต่งงานนะคะหรือว่าได้ความรักที่ชื่อเขาเรียกว่าความรักชื่นมื่นนะคะก็คือราบรื่นดีในเรื่องของความรักค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะระวังนะคะระวังเรื่องของการโดนหลอกเงินนะคะทำให้เสียเงินเสียทองนะคะหรือ การไปช่วยเหลือคนอื่นทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยก็ให้ระวังนะคะระวังเรื่องของ คนอื่นจะใช้เล่ห์กลอุบายนะคะมาหลอกหวังผลประโยชน์กับชาวราศีเมถุนทำให้เสียเงินเสียทองนะคะก็ให้ระวังด้วยนะคะชาวราศีเมถุนค่ะ ดวงนะคะเดือนมิถุนายนนะคะเรื่องของการเงิน ของชาวราศีเมถุนเดือนมิถุนายนนี้เป็นยังไงบ้างการเงินค่ะ ราศีเมถุนการเงิน การเงินนะคะระวังเรื่องของการเงินจะมีอุปสรรคปัญหานะคะเสียเงินเสียทองแบบไม่คาดคิดนะคะในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแล้วก็มีรายจ่ายเยอะนะคะแต่ก็สามารถหาเงิน ได้แก้ไขได้นะคะหาเงินเข้ามาได้นะคะมีคนอุปถัมภ์ ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแก้ไขแก้ขัดแก้ปัญหาได้นะคะบางคนอาจจะมีหนี้สินหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการเงินรายจ่ายเข้ามาเยอะทำให้หมุนเงินไม่ค่อยทันแต่ก็ มีผู้ใจดีนะคะยื่นมือเข้ามาช่วยให้แก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของการเงินผ่านพ้นไปได้ค่ะในช่วงเดือนมิถุนาค่ะ เรื่องการงานนะคะชาวราศีเมถุนค่ะ การงานเป็นยังไงบ้างราศีเมถุน การงานนะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะบางทีอาจจะไม่มีเวลาพักผ่อนพักผ่อนไม่พอนะคะงานเยอะแบกรับภาระหลายอย่างนะคะความรับผิดชอบเยอะนะคะเหนื่อยในการทำงานด้วยระวังการเจ็บป่วยพักผ่อนไม่พอด้วยนะคะชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะทำงานหลายอย่างรับผิดชอบหลายทางนะคะในเรื่องของการงานงานเยอะงานบางคนนึงก็ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ขยับขยายงานทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นแต่ก็ได้เงินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะขยันก็ได้เงินนะคะชาวราศีเมถุนนะคะงานเยอะเงินเพิ่มนะคะอยู่ที่ความขยันด้วยขยันมากก็ได้เงินมากนะคะ ขยันน้อยก็ได้เงินน้อยตามกำลังของแต่ละบุคคลค่ะ เรื่องของ ความรักนะคะชาวราศีเมถุนค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีเมถุน ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยชาวราศีเมถุนก็ไม่ได้ค่อยสนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะก็จะมุ่งมั่นในการหาเงินหาทองมุ่งมั่นในการที่จะ ทำบุญนะคะชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงนี้ก็จะ มุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือทำบุญหรือ ตั้งใจในการเกี่ยวกับเรื่องของ สร้างฐานะของตัวเองนะคะไม่ได้ค่อยได้ซีเรียสหรือวิตกกังวลในเรื่องของความรักเท่าไหร่ความรักก็อย่าสบายๆชิวๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายในเรื่องของความรักก็ถือว่าโอเคไปได้เรื่อยๆนะคะในเรื่องของความรักค่ะก็ถือว่าดีไม่มีปัญหาอะไรที่เดือดร้อนใจหรือทุกข์ใจในเรื่องของความรักค่ะก็ถือว่าดีนะคะ ขอบคุณนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ใครที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะดูดวงส่วนตัวได้นะคะแอดไลน์มาโทรคุยกันทางไลน์ นะคะบูชาครู200 บาทต่อ1ดวงค่ะขอบคุณค่ะดูดวงแบบละเอียดยิบนะคะตั้งแต่พื้นดวงอดีตปัจจุบันนะคะถามได้ทุกเรื่องค่ะขอบคุณค่ะ